เฮ้ยอย่าเพิ่งกลัวจริงๆกลัวกลัวกลัวมาก
ไม่ร้องไห้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันเจ็บ <laughs> อะไรร้องไห้อะไรเนี่ย ไม่จับไม่จับมันเจ็บมันกระแทกมันกระแทก
และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามากันในสวนน้ำแล้วนะครับทุกคนอันนี้เรายังไม่ได้เปิดแบบทางการใช่ไหมโฟกัสตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อ่าใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนน้ำรามายานะนั่นเองนะคะทุกคนก็คือเราเนี่ยมาช่วง
อ่า
แบบ แบบเออมาช่วงที่แบบบรรยากาศดี
ใช่
ใช่ไหมอ่าใช่ค่ะทุกคนที่นี่ตอนนี้พี่ไปดูข้างหลังดิ
ใช่ อืม
นี่จะเป็นตะข่ายป่ะคะทุกคนใช่ไหม
โซนเด็กเนาะใช่ใช่แล้วก็มีโซนอาหารด้วยนะ
โซนเล็กน้อยนะคะทุกคนแล้วก็มีโซนอาหารไปเดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะทัวร์นะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคนไป
ไปไหน ไปไหน
ไปไหนอะ
งั้นเราไปเลยดีกว่าไหมครับทุกคนไป
ไปไปไปเลยแต่แต่เราเอาไปเลยค่ะไปเลยไป
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ใต้น้ำตกหนุมานนะครับผมมาแล้ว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  เป็นไงเป็นไง
หนัก
แล้วก็หนาวด้วย
อยากเล่นสีม่วงอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
อยากเล่นสีม่วง
อะไรนะ
เล่นอยากเล่นสีม่วง
ไปไปดิ
เล่นสีม่วงค่ะทุกคน
โอ้ย นี่ทุกคนจะมีดอกบัวขึ้นไปด้วยโคตรสวยอ่ะ นี่โอ้ โอ้ อ๋อด้วย
น้ำพุ
น้ำพุน้ำพุ ฮะ ไปไหนไปไหน โอ้ยตอนนี้ตอนนี้เรียนลมเรียนน้ำมากเลยทุกคนโอ้ยแล้วตอนนี้เราจะไปเล่นสีอะไร โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ ไปด้วยแล้วกันไปแล้ว ขอด้วย ขอด้วย โอ้ยโอ้ย เร็วมากเมื่อกี้ผมลงมาใช่ไหมลงมาโอ้โห มันเร็วมากทุกคนเมื่อกี้หมุนไปสามสิบห้าทีแล้วผมเลยวะผมไม่ถูกเลยเอออย่างนี้ใช่ไหมพอผมพอผมลืมตาขึ้นมาทีก็ถึงตรงนี้แล้วไม่น่าเชื่อเอาไปทุกคน ทุกคนครับนี่เป็นการบันทึกเทปที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับทุกคนซึ่งอันนี้เราจะมาทำการเดินทางไปที่
อีกฝั่งหนึ่งนะคะของสวนน้ำ
ของสวนน้ำนี้ซึ่งสวนน้ำนี้เขามีประวัติว่า
ไม่มีนะคะทุกคนเหมือนที่เราเข้ามาจะเหมือนเป็นโซนแบบเด็ก
โอเค
นะคะแต่ตรงนี้น่าจะเป็นโซนแบบผู้ใหญ่
ตอนเด็กใช่ไหม อ่าตรงไม่ใหญ่ใช่ไหมหุ้ยนี่ดูทุกคนดูสะพานตรงนี้นี่
ไอ้เดี๋ยวผมจะข้ามไปนะ
นี่เดี๋ยวไปถ่าย insert กัน insert insert
ใส่ใส่ ใส่เฝือกให้ด้วยค่ะ
insert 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 โผล่มา insert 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 คือ insert insert โอ้โห insert ดิ เรียบร้อยนะครับการถ่าย insert เรียบร้อย
นี่ทุกคนคะแล้วระหว่างทางก็แบบ สวยมากนี่มีน้ำตกตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน
น้ำตกอะไรเนี่ย
น้ำตกอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่สวยอะ แล้วแบบโฟกัสชอบวิวที่นี่มากคือทุกคนเห็นตรงนั้นนะมันมีแบบภูเขาให้เราเห็นนะ
เป็นเรียกว่าเป็นอ่าเป็น
นะ
หินใหญ่
เออนั่นแหละ
เป็นภูเขาที่วิววิวทำไม
เฮ้ยเอาจริงๆอ่ะวิวสวยนะคะอันจริงๆเดินอย่างเงี้ยเหมือนเดินแบบเหมือนเดินในป่าใช่ไหม
วิวโอ เค เดินป่าเอออะไรนะ
แต่ แต่โอ้โหนี่ก็จะเป็นโซนแบบผู้ใหญ่
หรอ
แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นโซนเล็กน้อย
รู้ได้ไงว่าเป็นตัวผู้ใหญ่
ไม่รู้ค่ะแต่ก็น่าจะใช่แหละค่ะ
เออ
แล้วก็เห็นมันมีกิ้งก่าอยู่มันนั้น ดูทุกคน เหมือนเราเดินป่าจริงๆเฮ้ย
สวัสดีครับผม ผมคนละเลน
มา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 
วันตอนนี้ผม
มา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 
ดูธรรมชาติ
มามามาเหมือนลิงอะ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ก็มีให้ไปทุกคน
มีห้องน้ำ
ทุกคน
อ๋อนี่ไง
น้ำวนนะคะ
น้ำวน
น้ำวนเลย
นี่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 
วนเลยนะ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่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 
ฮะ
นี่อยู่
เราไปหาอันที่
ไปนี่ก่อนเลยไปอันบนสุดกันเลยครับ
ไปห้องพยาบาล
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวไปหาสไลเดอร์สนุกๆด้วยกันดีกว่า
มันก็
ไม่ใช่งูจริงนะทุกคนแต่เป็นงูปลอม
ต้องคลานหนีงูนะครับทุกคนถ้าเราเดินไปเนี่ยเขาอาจจะจับตัวเราได้นะตอนนี้เราตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นเราคงไปแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นสวนน้ำที่สูงที่สุดในสามจักรวาลนี้นะครับทุกคนไม่ไม่ขนาดนั้นนะ
นั่น
เราไม่ต้องแบกอะไรขึ้นไปใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเขาน่าจะมีห่วงยางให้เราอยู่แล้ว
ห่วงยางอ่ะโอเค
เพราะว่าเขาส่งห่วงยางขึ้นไปแล้ว
ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดูท่า speed ขึ้นบันไดแบบเร็วๆกันดีกว่าครับทุกคน
ไม่ไหวอะ
ฮะ
ขึ้นบันไดไม่ไหวอะ
มา
เดี๋ยวมันตื่นเต้นอะเดี๋ยวนะโอ๊ยกลัว
นี่เราจะมาเล่นเขาเรียกว่า สวนน้ำไอ้ไอ้เครื่องเล่นอันแรกที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนกลัวเฮ้ย
เอาครับ
โฟกัสกันเหรอ
อ่ะน้องกัสอยู่นี่อ่ะเหยียดที่มาหาพี่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ทับพี่ก็ได้นะ
เนื้อยังไม่ได้จับ
จับไว้
มันแน่นอะ
จับไว้ จับคว่ำ จับคว่ำ
เอาจับความอย่างนี้
จับคว่ำโอเคเดี๋ยวมืออ่ามือชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนเดียวพอคนเดียวพอ Let's go อะไร
โอ้ย
เฮ้ย
เจ็บ
เฮ้ยคนคนจริงเหรอ
เออคนจริงคนจริงคนแสบ
Let's go ทางทุกคน เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ไปครับนี่ครับพี่ฟิล์มโฟกัสไปไงบ้างครับ สนุกมากค่ะ เอาดูวิว โอ้
โอ้ย เฮ้ยทางผมเนี่ยมันซิกแซกจริงๆ ใครบินได้ มองไม่เห็นทาง มันจัด
เป็นไงบ้าง
โอ้ยคนมันเลยเมื่อกี้
มันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราเล่นต่อไปกันดีกว่านะ
โอเคบาย
เดี๋ยวเราจะลองพาพ่อไปเล่นอันที่เมื่อกี้เราเล่นนะทุกคนอย่างมันน่ะ
ฮะ
ฉันบอกแล้วค่ะถ้าพ่อเล่นแล้วเนี่ยพ่อต้องติดใจ
ครับ
หรือว่าจะกรี๊ดเปล่าเนี่ย
ไปครับพี่มดไปไหมหรือพี่มดรออยู่ข้างล่าง
อืม ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วลงมาแค่สองคนนะ
ทิ้งพ่อไว้กลางทาง
<laughs> อย่าปล่อยพ่อไว้ข้างบนนะ
เอา
ปล่อยไว้ทิ้งก็ค่ะพี่มดไป
ไปข้างบน เดี๋ยวพี่รอข้างล่างนะ
ได้ค่ะ
โอเค
ได้รอดูนะแม่
ใช่
เล่นตัวจนสั่นเลยไหม
หนาวหนาวจัด
หนาว
ไม่รู้ว่าพ่อจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูกันไม่ได้ไม่ได้จะไปนะครับ
พ่อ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 
ไปแล้ว
สแกนนะครับสแกนหน่อย
แต่แล้ว
ขอได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย
ที่เดิม
ที่เดิมเลยที่เดิมเลยเป๊ะๆ ไม่เหมือนเดิมปะ ว้ายพี่
โอ้โยโย โยโย ครับ
เย้ ไปอันต่อไป
อยากลองเล่นอันเนี้ย แต่ไม่เอาอะ
อ่ะสีแดงอะเหรอ
ไม่กลัว
สีแดงน่าจะเสียวหน่อย
ไม่น่าหน่อยนะ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็เราไปทำให้เด็กตื่นเต้นนะเราน้ำหนักเยอะ
<laughs>
อ่าความเร็วก็เพิ่มขึ้นนะ
อ๋อ เพิ่มความเสียว
เสียว
ไปครับทุกคนครับตอนนี้เจอทะเลทะเล ไปกันแล้ว ฮะ
ล้ม
โอ้ย ล้ม
ขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น
ไปไหนกันเดินไหน
ไปลึกๆเลยไปลึก
กันเดินไหน ไปเรื่อยๆเหรอไม่กดจงไง
ๆไม่
ฮะไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเราจะไปที่มันลึกกว่านี้นะซึ่งมันเป็นคลื่นแกชอบเล่นคลื่นไหม
ฮะ
แกชอบเล่นคลื่นไหม
ชอบค่ะ
feel มันเหมือนแบบทะเลนะนี่พี่มดมาแล้วพี่มดมาแล้วผมก็ตามถ่าย
ว้าย มาเราไปตรงนี้กันดีกว่า
อ่ะ แต่ว่าจะไปไหนบอกพี่มด
อยากไปแบบว่าลึกๆดีกว่า
อ่าไปเดี๋ยวเราไปที่ลึกกันดีกว่านะครับ
ไปฝึกว่ายน้ำไง
เฮ้ยอะไรนะครับ
เอฟ ซี
จับมือสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงเหรออย่าลืมไปดูคลิปใหม่นะ โอเคไป
ลงมาให้กล้องหน่อย
โอ้ย
โอเค
วันนี้นะพวกเราจะมาแข่งกันดำน้ำ
อ่า
เขายัง
อ่ามาปั๊บ
ใครดำน้ำได้ที่สุดใครชนะ หนึ่งสองสาม
มันไม่ตกเลย มันไม่ดูแล้วไฮโกมันไม่ดูแล้ว
เอาตอนนี้ยังสู้กันอยู่ครับโอ้โหยัง ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะเลยฮะยังนำเป็นผู้กองขึ้นเลยครับโอ้โห
ขึ้นแรงไหม เป็นไร
นี่ก็คือสาวน้อยตกน้ำใช่ค่ะทุกคนเล่นไปบอลทั้งหมดสองลูกนะคะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยพวกเราสองคนนะคะจะมาแข่งกันไม่ฟิล์ม
นี่เรามีลูกบอลด้วยนะก็คือลูกเบสบอลใช่ไหมโฟกัส อ่ะ แน่นอนโฟกัสมา
ใช่นะคะโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่า
มาไหนจบปะ
ทุกคนคือโฟกัสไม่เคยเล่นไอ้สาวตกน้ำใช่ไหม
อ่ะใครเริ่มก่อน
ฮะ
ปกติจะเห็นเขาเล่นกันแบบว่า กลัว
โอเคจบไหม
ยิงจุบยิง
ใครใครอะไรใครอะไรนั่งใครนะ
ใครชนะเริ่มก่อนใครชนะปาก่อนยิงจุบ
ใครนะ โอเค นี่ไง
เฮ้ยก่อนปาก่อน
อันนี้ต้องไปนั่งนะทุกคนไป
ไปดูกันนะคะทุกคนว่าความแม่นของกันเนี่ยจะมีเยอะขนาดไหนนี่ค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลาของเรา
มาทุกคนผมจะเป็นคนนั่งนะเกมแรกนะเกมแรกการจะปาเดินเข้าระเบิดนะครับ
มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเกมก็เริ่มแล้วฟิล์มก็ได้ไปยืนอยู่บนนั้นนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีเส้นจำกัดให้เราว่าต้องอยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้เราจะปาไปตรงนั้นนะคะดูว่าสองลูกนี้จะเข้าหรือเปล่า เอาแล้วนะ ไม่โดนเลยอ่ะ
อ่ะเราไปแล้วก็ผัดกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวตามกันนะอ่ะ ผมเนี่ยเขาเรียกเป็นผมไม่รู้ว่าเป็นบอลเรียกว่าอะไรแต่ผมเป็นคนขว้างบอลที่แรงที่สุดนะ นี่นะวิธีการโยนให้แรง
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลัวจริงๆกลัวกลัวกลัวมาก
ตัก ตัก
โอ้ยร้องไห้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันเจ็บ <laughs> อะไรเราให้อะไรเนี่ย ไม่จับไม่จับมันเจ็บมันกระแทกมันกระแทก อ่าว่าขึ้นว่าขึ้นว่าขึ้นนะ อ่าว่าขึ้นแน่ว่าขึ้นแน่
เอาขึ้นได้เหรอ ร้องไห้เลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเมื่อกี้โฟกัสไม่เล่นแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นกันนะครับทุกคนพร้อมยังพร้อมยังพ่อ
เอาละยัง
เอานะ เอาใหม่เอาใหม่ เย้ เอ้ยหนึ่งแต้มชนะโฟกัสแล้ว
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาเล่นสไลเดอร์กันสไลเดอร์นี่ค่ะสีเขียวลงได้สองคน มาดูกันว่าโฟกัสกับฟิล์มจะกิน เขียวค่ะ
ฮะ เดี๋ยวครับ
โฟกัสกับฟิล์มจะไม่กินให้ดูเลยสักแอะ
โอ้โห
โอ้ย
ถ้าโฟกัสทำได้เดี๋ยวรอดูนะ
ได้เดี๋ยวพี่ดักรอข้างล่างนะ
หนักจัง
เลย
ตัวอะไร
กลัว
ไปแล้วก็สู่ความมืดมิดลาก่อย Let's go ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่จุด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 ตอนนี้เราผ่านจุดมาแล้วสามสิบอ่าสามร้อยเก้าสิบห้าจุดนะทุกคน เฮ้ยเร็วเร็วจังเร็วจังเลย อู้ก็เร็ว เออ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นรอบที่สองกัน
ใช่ครับเมื่อกี้เรามีอินเสิร์ตตอนลงนะ
เพราะพวกเรา เพราะพวกเราติดใจ
ใช่
เฮ้ยทุกคนคะแบบเขาบอกความรู้สึกก่อนเลยนะตอนที่เราลงอะคือแบบว่ามันจะแบบดิ่งใช่ปะ
ใช่
แล้วมันก็จะ
ตอนนิ่งแป๊บเดียวนะ
ดิ่งแป๊บเดียวทุกคนแล้วก็กระแทก
ใช่
นิดหน่อยนะคะทุกคนแต่สนุกแล้วก็แบบมันก็จะกระโดดลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆแต่มันมาก โอ้มัน
เออ
<laughs> ทุกคนดูดิ
ณ
อุ้ยคณะนี่
ที่แหล่งนี้ เคยมีเรื่องเล่าว่าวัดอะไร
เต้นกันเต้นกัน
ข้างหลังตามมา เป็นอะไรอะ
ว่าขอโทษขอโทษ นี่ โฟกัสเราจะถ่ายแบบมึนๆหน่อยนะทุกคน นี่ วิวแบบ
อ๋อ
พลังการฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมาก นี่มาแล้วมาแล้วทุกคน
ไปแล้วเขียวแล้วไปแล้ว เออแต่กู เจ็บตัว เดี๋ยวไม่แต่ก็ฟ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยจบแล้วจบแล้ว
Yeah.
เดี๋ยว
ความหน่อยความฉันหน่อยความนะ ว้าย นั่งเลยพี่นั่งนะ
ไปแล้ว
นะถือถือ
ฮะ
ถือถือ
ไม่ถือ ไม่เอา
ถือ
ไม่ถือ
ถือมันก็ไม่ค่อยแข็งแค่
แกเป็นคนเขียนนะ
โอเค
ก็จะเป็นคนเขียนให้ฟิล์มนะครับ โอเคทุกคนเป็นไงบ้างครับกับการเล่นสวนน้ำในวันนี้ของเรานะก็
รามายณะของเราในวันนี้นะคะ
ปิด ปิดอ่าไม่ใช่หมายถึงว่าเราแบบปิดเทอมทั้งทีก็มาเล่นใช่ไหมโฟกัส ไปแล้วก็ปิดเทอม่
ใช
ปิดเทอมเมื่อกี้ก็มาเล่นน้ำมาเลยนะครับว่าสนุกมากๆเลย
ใช่ค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะที่อยากเล่นนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่สวนน้ำรามายณะเอ้ยรามายณะที่พัทยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะทุกคนรับรองที่เนี่ยเครื่องเล่นนะคะ เยอะมากแล้วก็สนุกมากๆนะคะนี่ผมยังเล่นไม่ครบเลยเดี๋ยวติดคลิปดูเดี๋ยวกลับไปเล่นเลย
ใช่ ใช่ครับ จริงเหรอ
ใช่แต่ไม่ครบนะเอาล่ะค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe
โอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ย
วันนี้นะคะพวกเราก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน